สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมการ ถัก อวนล้อมไก่นะครับ อวนหรือตะข่ายล้อมไก่นะครับ ถ้าเราไปซื้อเขานี่ก็ ต้นทุนสูงนะครับ ถ้าเรามาทำเองแล้วก็จะ ลด ราคาต้นทุนลงตั้งมากมายนะครับ จะเป็นอย่างไรลองติดตามชมนะครับ ขั้นตอนแรกในการทำ ในการสาน อวนล้อมไก่นะครับเราจะสาธิตกันอย่างจะๆนะครับเริ่มต้นยังไงนะครับเราจะต้อง ทำอย่างไรที่จะ ทำให้เรา ลดต้นทุนลงได้นะครับติดตามชมกันเลยนะครับ ครับนี่ก็คืออุปกรณ์นะครับ เราก็จะใช้เชือกอยู่สองขนาดนะครับ กันนี้อันนี้ก็เป็นขนาดเล็กที่เราจะเอาถัก เป็นตานะครับ อันนี้ก็เป็นขนาดใหญ่ กว่านิดนึงนะครับเราจะทำเป็นข้าวของมันนะครับข้าวของมัน เป็นอ่าเป็นหลักที่เราจะ นำไปขึงนะครับอันนี้ก็คือข้าวนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อีกชนิดหนึ่งก็ จำเป็นนิดหนึ่งก็คือไฟแช็กแล้วก็ กรรไกรนะครับ เดี๋ยวลองติดตามชมดูนะครับ ครับนี่ก็คือโครงที่เราจะสาธิตนะครับ ก็จะเป็นราวตากผ้าเก่านะครับ ก็จะมีความกว้างประมาณ แปดสิบ แปดสิบเซนนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตรงนี้เป็นการสาธิตเริ่มต้น ถัก อวนล้อมไก่อย่างไรนะครับ ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับโดยการผูกเชือก เคล้าเสียก่อนนะครับ ก็ สามารถที่จะ สาน เริ่มต้นตรงนี้ได้เป็นร้อยๆตานะครับถ้าเราไม่กระจายออกนะครับ เราก็จะ ขึงเคล้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ครับหลังจากที่เรา กางเคล้าเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำเชือกที่เราจะมาถักมาผูกนะครับมาผูกติดกับเคล้าก่อนนะครับ ก็ สามารถรูดได้นะครับรูดไปมาได้ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มทำตาแรกนะครับ แรกนะครับ เราก็จะใช้ ความความยาวของของตาตรงนี้นะครับถ้าถ้าเราอยากจะให้มันมาตรฐานเราก็จะใช้ ใช้ปานนะครับแต่ตรงนี้เราเราเรากะเรากำหนดเอาแค่นี้นะครับประมาณสัก อ่าหนึ่งนิ้วสี่นิ้วพอดีนะครับสี่นิ้วของเราเลย อ่าพอได้แล้วนะครับเราก็จะทำเป็นตะขุดเบ็ดตรงนี้นะครับ เราก็เอาเชือกนี่อ้อมเข้าไปข้างข้างข้างหน้าก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็วนมาตรงนี้นะฮะวนมา วนมาแล้วก็เอามา ทำเป็นบ่วงไว้ข้างๆตรงนี้นะ เสร็จแล้วเราก็เอาเชือกตรงนี้ไปวนอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อ ลอดมาตรงนี้นะฮะลอดมาตรงนี้ ทำเป็นเงื่อนตะกรุดเบ็ดนะครับ อ่าเราก็จะได้เงื่อนตะกรุดเบ็ดตรงนี้นะฮะ เราก็จะได้ตาหนึ่งตาตาใหญ่ๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำเป็น ห่วงที่สองก็คือเราก็ต้องวัดตรงนี้นะฮะ วัดตรงนี้ให้มันเท่ากันวัดเท่ากับตาแรกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จับไว้นะเสร็จแล้วก็อ้อมเชือก ไป อีกฝั่งหนึ่งนะครับ พออ้อมเชือกแล้วก็เอามาวนมากลับมา แล้วก็เอามาทำเป็นบ่วงไว้ตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็เอาเชือกปลายเชือกตรงนี้ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เอามาลอดตรงนี้นะฮะลอดมา เสร็จแล้วก็ดึง เราก็จะได้ ตาตรงนี้นะฮะ เท่าเท่ากัน เราก็จะทำอย่างนี้ไปตลอดนะครับจนสุดนะครับจนสุด สำคัญให้มันเท่ากันตรงนี้นะฮะถ้ามันถ้าไม่ไม่เท่ากันแล้วก็ขยับเชือก สามอันแล้วนะฮะ ครับเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับทำเหมือนลักษณะเดียวกันนะครับก็คือทำเป็น บ่วงทำเป็น ตะขุดเบ็ดนะครับเงื่อนตะขุดเบ็ดนะครับทำให้มันเสร็จ ยาวเท่ากับที่เราสาธิตตรงนี้นะครับแต่ถ้าเราจะ ทำหลายๆตาก็ไม่ต้องกระจายออกนะครับ แล้วเราจะ ถักรอบที่สองนะครับ รอบที่สองนี้มันจะหายไปตาหนึ่งนะครับก็คือเราจะเริ่มตัวนี้ เมื่อมันหายไปเราก็มีวิธีแก้ไขก็คือเราจะสร้างแขตรงนี้ก่อนนะครับเราจะสร้างแขตรงนี้เพื่อให้มันมีสิบเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเราไม่สร้างแขเราจะมีแค่เก้านะครับเราก็จะมีแค่เก้า เพราะมันหายไปอันหนึ่งนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าตรงนี้นะมันจะหายไปนะเพราะฉะนั้นเราจะสร้างแขตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ เริ่มสร้างแขรอบที่สองนะครับ ครับก่อนที่เราจะ เริ่มที่สองเราก็ เอาเชือก มาผูกตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ทำเป็น ขัดสมาธินะครับต่อแบบขัดสมาธิตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็จะทำแขก็คือเราใช้สี่นิ้วของเราตรงนี้นะครับ เราก็ทำทำแขก่อนนะครับ สี่นิ้วของเราเป็นเป็นปานนะฮะพอได้แล้วเราก็จับ จับแล้วก็ ตรงนี้ก็เหมือนกับ การสร้างแขแหนะครับ อ้อมอ้อมผู้ก่อนแล้วก็ผ่ากลาง ผ่ากลางนะฮะ เราก็จะได้แขตรงนี้นะแล้วก็จะได้แขตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็จะ สานต่อเลยนะครับถักต่อเลยนะฮะ เราก็จะ ไป เอาเชือกตรงนี้มาคล้อง แรกตรงนี้นะฮะและเราก็ให้มันเท่ากับ ตาแขตรงนี้นะฮะ แล้วก็จับไว้เท่าพอเท่ากันแล้วก็จับ จับไปก็สานเหมือน แหนะครับ ตรงนี้ก็วนหนึ่งรอบแล้วก็ผ่ากลาง เราก็จะได้ตาที่สองนะครับ นี่เราได้ตาที่สองแล้วนะฮะ ต่อไปก็ ตาที่สามง่ายๆนะครับ เราก็เอา ตาแรกเป็นเกณฑ์นะครับเพื่อให้มันเท่ากัน จับพอจับแล้วก็วน แล้วก็ผ่ากลาง เชือกเส้นใหญ่เห็นชัดเจนนะครับ เราก็จะได้มาแล้วนะครับ ต่อไปตาที่สาม ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับจน จนจบ นะครับ เราต้องการยาวแค่ไหนนะครับยาวแค่ไหน สั้นยาวแค่ไหนเราก็กำหนดเองได้เลยนะครับ อันนี้เป็นการสาธิตเริ่มแรกนะครับเริ่มแรกของการสร้าง อวนรอบอวนล้อมไก่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมที่ ต้องการจะ ถัก สานอวนล้อมไก่นะครับ ก็สามารถที่จะนำไปต่อยอดได้เลยนะครับ ตรงนี้ที่เรา ใช้ความกว้างแค่แปดสิบเซนติเมตรตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะสาน ถักตรงนี้นะครับ เป็น หลายเมตรได้นะครับถ้าเราไม่กระจายออกนะครับเราก็จะ อพอถักตาแรกตาที่สองตาที่สามแล้วก็ พับ หนีบเข้านะครับไม่ให้มันกระจายเราก็สามารถ ถักสานได้หลายร้อยตานะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนเคล้าตรงนั้นนะครับ ให้ยาวออกยาวออกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ